คะแนนอยู่ในมือของพิธีกรเรียบร้อยนะครับ เอาละครับ ตรงกับความรู้สึกสายตาของพี่น้องหรือเปล่านะครับ วันนี้ใช้กรรมการชุดเพชรตะวันใหม่นะครับ ผลคะแนนออกมาแล้ว การชิงแชมป์รุ่นไม่เกินสามสิบเอ็ดกิโลกรัมของสมาคมมวยไทยอาชีพจังหวัดอุบลราชธานี กรรมการท่านที่หนึ่งครับอาจารย์ชาตรีสุทธิสิงห์ ให้แดงสี่สิบเก้า น้ำเงินสี่สิบเจ็ด กรรมการท่านที่สอง ท่านผอ.เกรียงศักดิ์แก้วเนตรให้แดงสี่สิบเก้า น้ำเงินสี่สิบเจ็ด กรรมการท่านที่สามจ่าสิบเอกศักดิ์ชัยวีรพันธ์ ให้แดงสี่สิบเก้า และน้ำเงินสี่สิบเจ็ด ผลการแข่งขันครับ เพชรประตูสิงห์ออสการ์โอกาสนี้เรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงผู้ท่านมวยมหานามและทั้งสองท่าน ให้เกียรติคาดเข็มขัดให้กับแชมป์คนใหม่ ในรุ่นน้ำหนักไม่เกินสามสิบเอ็ดกิโลกรัม ของสมาคมมวยไทยอาชีพจังหวัดอุบลราชธานี นี่ครับ